ฮัลโหล ขอใช้ประโยคคิดป่ะ Socialcam ก็ไม่มีอะไรมาก คือคิ้วเราพอได้ไง แต่หนังหน้ากับนมเรามันไม่มา โอเค วันนี้ อันนี้เป็นอานิสงส์จากการที่เราได้อยู่ ในอาณาเขตที่มีคนใช้เครื่อง Nespresso Nespresso คือเครื่องชงกาแฟเป็นแบบเหมือนเครื่องชงเอสเปรสโซ่แบบที่เป็นช็อตๆแล้วมันจะมีเป็นแบบแคปซูลกาแฟหน้าตาประมาณอย่างเงี้ย ซึ่งมีให้เลือกหลายรส แต่เปล่าวันนี้จะไม่ได้มาพูดถึงเครื่อง Nespresso แต่คือเราจะพูดถึงว่าคือเวลาเขากินเนี่ยพอเขากินเสร็จแล้วเขาก็ทิ้งกากกาแฟพวกเนี้ย ทิ้งไปเลยทิ้ง เราจะบอกว่ากากกาแฟพวกนี้พอ ปกติพอเอาเข้าเครื่องแล้วนี้มันจะเป็นรอยที่โดนเครื่องเจาะ แล้วก็เราก็คว้านตรงตัวที่เป็นอลูมิเนียมตรงนี้ออกใช่ไหมฟอยล์อ่ะเสร็จแล้วเราก็เอามาใส่คือถ้วยนึงเนี่ยมันจะตกประมาณ1ช้อนโต๊ะ ประมาณนะก็ได้ประมาณเหมือนประมาณเนี่ย ที่เราเอาใส่ถ้วยตวงไว้ว่าเรากำลังจะผสมวันนี้คือ เราจะมาทำมาร์คหน้า เพื่อเหมือนเป็นการดีท็อกซ์คือเหมือนหลายๆคนคงจะรู้อยู่แล้วว่าแบบ คือกาแฟอ่ะมันแบบเหมือน มันมีส่วนช่วยในการทำดีท็อกซ์ในหลายๆแบบ ในหลายๆศาสตร์อะไรเงี้ยที่เขาแบบเชื่อกันว่ากาแฟมันเป็นแบบ เป็นอะไรที่ work อะไรเงี้ยส่วนผสมที่ควรจะมี ก็คือกาแฟกากแห้ง ซึ่งจริงๆ ถ้าเกิดคนไม่มีเนสเปรสโซ่เนี่ยไม่มีปัญหา คือเหมือนรู้สึกว่าเมืองไทยน่าจะพอมีขายบ้างแล้ว แต่ไม่รู้ว่าจะฮิตหรือเปล่า แต่ว่าคือถ้าไม่มีใช่ไหมก็ร้านกาแฟสดอะตามปั๊มน้ำมันอะก็ที่เขาชงกันกึกๆอย่างนั้นอะแล้วก็ไปขอเขามา แต่ว่าอย่าเอาแบบที่เขาแบบ เก็บไว้นานแล้วนะ เพราะว่ามันจะขึ้นราคือจริงๆมันเก็บได้คือต้องตากให้แห้งอะแล้วมันก็ใช้ได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราแบบมีสดๆเลยก็ดีไง มันก็แบบ กาแฟสดใหม่ you know คือช่วงนี้แบบสิวบึมมากก็เลยแบบจะมาร์กหน้าพอดีแล้วก็แบบ ก็เลยลองทำมาร์กให้ดูเลยละกัน ก็คือสูตรเนี้ย ก็จะใช้เอาเฮ้ยแอบมีฟอยล์ ของ <laughs> แอบมีฟอยล์คือมันจะแบบพอมันเจาะแล้วว่ามันจะเป็นรูๆใช่ป่ะ แล้วพอตัดออกมันจะแบบ แอบมีฟอยล์เหลืออยู่นิดหน่อย เอาออกกันนะ โอเค สิ่งที่ควรจะมีอยู่ใกล้ๆนะ คือจริงๆอ่ะ ควรจะทำในห้องน้ำหรือที่ที่มันแบบเลอะได้อ่ะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะเลอะเทอะพอสมควร เวลามันแบบ ร่วงหล่นอะไรเงี้ย แต่ว่าพอดีเรามีไอ้แบบ กระดาษทิชชู่เปียกอยู่ใกล้ๆมืออยู่แล้วอะไรเงี้ย ใช้รสอะไรก็ได้นะ ไม่มีปัญหา คือกาแฟก็คือกาแฟอ่ะ จะแบบเป็นกาแฟอาราบิก้าจาก ที่ไหนก็เอาเหอะ ก็ส่วนผสมก็คือ ประมาณเนี้ย ก็คือเราใช้ประมาณ1แคปซูลน่ะ ตกประมาณ2ช้อนชา1ช้อนโต๊ะอ่ะ ผสมกับ ฮึบ โยเกิร์ต โยเกิร์ตรสธรรมชาติรสธรรมชาตินะ โยเกิร์ตสตรอเบอรี่ไม่เอานะน่าจะหวานไปจุดนี้โยเกิร์ต 1 2 3ช้อน โอเค แล้วก็เราก็คนให้มัน เข้ากันอย่างนี้ คือ เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวกลับมาขาดอีกอย่างนึงลืมไว้ในห้องน้ำโอเคกลับมาแล้ว ก็ระหว่างไปเมื่อกี้ก็แอบกวน มาร์คเราไปด้วย ก็อีกอย่างหนึ่งที่ต้องใช้คือ Johnson Baby Oil แต่ว่าอันนี้ไม่ต้องใช้เยอะ ใช้แค่ประมาณ1ช้อนชา ซึ่งตอนนี้ช้อนชาเราเต็มไปด้วยโยเกิร์ต คือ ไอเจ้า Baby Oil เนี่ย คือมันไม่ได้ทำ คือคนหน้ามันก็ใช้ได้นะ คือมันไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยหน้ามันใช้แล้วแบบน่าจะมันยิ่งขึ้นอะไรเงี้ย แต่คือมันก็โอเคอ่ะ คือมันก็ช่วยแบบ กักเก็บความชุ่มชื้นให้ไว้ในผิวอะไรเงี้ย ซึ่งเราว่ามันก็ work ดี ผสมออกมาแล้วมันก็จะได้หน้าตา แบบนี้ คือมันสามารถ คือถ้าละเอียดมากอย่างเป็นพวกเนี้ย ไอตัวผงกาแฟมันจะค่อนข้างละเอียดไง มันก็จะเอามาทำเป็นสครับ ขัดหน้าได้ ขัดผิวได้ ทีเนี้ยสูตรเนี้ยมันใช้ได้ทั้งขัดหน้าทั้งขัดผิว แต่ว่าถ้าเกิดจะขัดผิว มันเพิ่มเกล็ดน้ำตาลลงไปหน่อย ก็คือใส่น้ำตาลทราย ละเอียดหนึ่งพวกน้ำตาลทรายแดงละเอียดอะเข้าไปอีก1ช้อนโต๊ะ มันก็จะเหมือนแบบ มีเกล็ดทำให้มันแบบเหมือนผลัดเซลล์ผิวเราไปด้วย คืออันเนี้ยมันใช้สำหรับผิวหน้าไง แล้วเราก็ไม่ได้อยากให้มันไปบาดหน้ามากอะไรเงี้ย ก็เลยคือกาแฟเราค่อนข้างละเอียดจากให้ดู ดูออกไหมอะคือมันละเอียดมากเห็นปะ คือเราไม่แน่ใจอะเพราะว่า แบบเราใช้หลายสูตรแล้ว เราก็รู้สึกว่ามันเหมือนกัน เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นกาแฟอะไรอะไรเงี้ย มา เริ่มต้นมาร์กหน้า เฮ้ยช้อนล้างให้สะอาดนะ รวมถึงภาชนะด้วย จึ๊บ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 โอ้ยเย็น จะบอกว่าโยเกิร์ตเพิ่งออกมาจากตู้เย็นเลย เนี่ยแล้วมันจะคือมันจะเลอะเทอะไง ประเด็นคืออยากให้ทำในห้องน้ำ ก็ เดี๋ยวนะ ขออนุญาตไป ละเลงลงบนหน้าก่อนก็ประมาณนี้แป๊บนึงนะ เดี๋ยวกลับมา โอเค กลับมาแล้ว ก็เว้นบริเวณรอบดวงตาเอาไว้นะ เพราะว่า ผิวรอบดวงตามันจะค่อนข้างแบบ บอบบางนิดนึง นอกนั้นก็ลงได้ตามปกติ ถ้าทุเรศหน่อยนะ sorry จริงๆ ก็ คือมันสามารถเอามาขัดวนๆได้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากให้หน้าแบบ เหมือน เขาเรียกว่าแบบจุ้มจื้น แบบเหนิบๆหน่อยในการขัดมันจะมันมืออะ ใส่ไอ้นี่ได้นะ น้ำผึ้งประมาณช้อนชาหนึ่งเหมือนกัน ก็โอเคมันก็ work อยู่ ทีเนี้ย เห็นปะมันเหลือเยอะอะซึ่งปกติเราทำเราก็เราพอทำเรามาร์กหน้าเสร็จ เราก็ขัดขัดไว้อย่างงี้ใช่ไหมวนจึ๊กจึ๊กจึ๊กอันนี้คือที่วนท่าวนที่ถูกต้องนะ คือวนออกไปข้างนอกอะ เห็นว่างั้นนะ เราก็ไม่รู้เหมือนกัน ทำนองนั้น แต่ว่าก็ คือ ปกติเราก็จะมาทิ้งเอาไว้อย่างเงี้ยแหละ อาจจะมาโปะทับให้มันดูแบบหนาหน่อย ว่าไป ก็แบบ แล้วก็ทิ้งไว้สักประมาณ 15 นาที 15-20 นาที แล้วก็เราไปล้างออกด้วยน้ำอุ่น หรือว่าเอาผ้าขนหนูนิ่มๆอ่ะชุบน้ำอุ่นแล้วก็ค่อยๆเช็ดออก ตามนั้นเราก็จะได้หน้าที่แบบ ใส่ปิ๊ง เดี๋ยวกลับมาดูกัน เดี๋ยวขอทิ้งไว้ 15 นาทีก่อน ส่วนไอ้ที่เหลือ ก็ใส่น้ำตาลแล้วก็ มาร์คผิวได้นะ เป็นแบบสครับผิวอะมันก็จะเรียกว่าอะไรอะ ผัดเซลล์ผิวอะมันก็ขาวขึ้นด้วยนะ อ่ะ เดี๋ยวกลับมา โอเค กลับมาแล้ว หลังจากไป เอาน้ำอุ่นผ่านหน้าแล้วก็ เอากระดาษทิชชู่กับ สำลีชุบน้ำค่อยๆปาดออก เป็นรอบๆไป คือเอากระดาษทิชชู่ปาดออกไปรอบนึงก่อน แล้วก็เอาชุบน้ำด้วยนะ แล้วเอาสำลีชุบน้ำ แล้วก็ค่อยๆปาดออก คือ เราไม่ได้ละขึ้น หลังบางคนอาจจะไม่ถ้าไม่ชินนะ จะรู้สึกว่า น้ำมันอะ คืออันเนี้ยมันคือเหมือนแบบไออันเนี้ยมันจะทำให้เหมือนพวกสารที่ยังดีๆอยู่อะยังเก็บอยู่ในหน้าเรา อือฮึ ก็ โอเค มาพูดถึงสครับกาแฟอันนี้ที่เอาไปสครับหน้า คือเราไม่ได้ให้ลงน้ำหนักไปกับหน้า นะ เพราะว่า ไม่งั้นมันจะบาดผิว เพราะว่าเม็ดกาแฟมันก็แบบเหมือนค่อนข้างคมพอสมควร แต่ว่าคือก็ถือว่าเป็นแบบ เป็นของในบ้านที่หาได้ง่าย แล้วก็ไม่ต้องซื้อแพง เป็นสครับที่แบบค่อนข้างดี แล้วก็ คือมันก็ช่วยในหลายๆเรื่อง คือมันก็เหมือนผัดเซลล์ผิวทำให้เนี่ยคือสิวเสี้ยนเราก็ลดลง หลังจากเนี่ยทำ อาทิตย์ละ2ครั้งประมาณ ขัดตัวด้วยนะ ขัดตัวก็ เหมือนดีท็อกซ์อะ ประมาณนั้น โอเค รักนะ จูบู ถึงจะไม่ได้แบบ รักได้เท่านาง แต่เราก็รักนะ เราก็อยากให้สาวๆได้ลองไปทำดู จ้ะ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าเมื่อคิดออกว่าเราจะทำอะไรนี้นอกจากการแต่งหน้า บ๊ายบาย